เจอนกป่าจนได้ครับ นี่ครับ ขันอยู่นี่ครับ ไม่รู้บนต้นไม้หรือว่าข้างล่าง นี่ครับบริเวณนี้ รถจอดอยู่นี่เลยครับนี่มันทางครับ ผมไม่รู้จะตั้งยังไง พื้นที่ฝั่งนู้นเดินเข้าไม่ได้ นี่ครับนอกจากตั้งโซนนี้ครับขาเข้า คิดว่าเข้านะ ลองตั้งดูครับ โอเคครับลุยครับ ต่อครับ นู่นครับผมเดินไปตั้งเสร็จแล้ว ไผ่ กำลังปักอยู่ครับเดินออกมา เดินเข้าไปนกป่ามันเงียบครับน่าจะนี่ครับที่มันขัน น่าจะขันอยู่บนต้นไม้เห็นผม โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้น ชมกัน น่าจะยากอยู่เพราะว่า มันเห็นคนครับ โอเคครับ นี่ครับต่อ ขันแล้วครับ น่า น่าจะขึ้นต้นไม้ครับ นี่ครับนกป่า ดูครับ ตัดมาเจ้าไผ่ ห้อยอยู่ กออ้อยครับ กออ้อยริมสุดเลย ไม่น่าเข้าครับ เพราะว่านกตัวนี้ อยู่ข้างทาง เป็น น่าจะเป็นตัวรับแขกของหมายครับตัวนี้ เห็นมันขันตั้งแต่ ต้นฤดูแล้วครับ ก็ขันอยู่แถวๆนี้นะครับผมไม่เคยต่อสักทีตรงนี้ มันข้างทาง ก็ คิดไว้อยู่แล้วครับว่า คงจะเป็น นกรับแขกครับ โอเคครับรู้เรื่อง